อ่ะ เอาหน่อไม้เพื่อนๆ หน่อไม้ไปแกงอีกแล้วข่อย น้อยข่อยก็แกงได้คือเก่า ไปอ้อมมาไปอ้อม ซ้ำสิกิน ซ้ำสิกินนะ ซ้ำสิกินนอนน้อยๆแน่ๆ อุ้ย <coughs> I love you มา I love you อยู่ในป่าหน่อไม้ เก็บหน่อไม้เด้อพี่น้อง นอนในดินบ่ได้กินดอกมันมันเฒ่าแล้วมันโดนมันแห้งเนาะ เขาก็กินแต่ข้างเทิงพุ่นล่ะ นอนเทิง มันแต่บังข้าวหลามดีแท้ว่าพี่น้อง มีข้าวไหม้อยู่เด้ มันสิไปเฮ็ดบังข้าวหลามซะวะ หึ หึ เฮ็ดบังข้าวหลามจักบังละเปียงมันได้บ่นี่มื้อว่า เฮ็ดบังข้าวหลามได้บ่พี่น้องเบิ่งให้แหน่ มันแม่นบังข้าวหลาม โอ้ยมันกินบ่ได้ดอกสูงบัดนี้ มันก็บ่ได้กินทะเลเนาะอ่องเอ้ยสูงบัดนี้ บ่ได้กินดอก สูงโพดพี่น้อง เอาไม้ไปออม หาหน่อไม้ไปออมพะนะบอกเอี้ยเบิดขึ้นทั้งฟ้าพุ่น หน่อไม้ก็หาอยู่ดินตัว เบิดถึงทั้งฟ้าที่หาเฮ็ดหยัง เห็นบ่ น้อง นี่พอได้ออมบ่ อยากกินออม หน่อน้อยก็เอา หน่อน้อยๆอุ้ยนี่นี่ อืม อืม ได้สองหน่อ หน่อไม้คือบังขลามวะติ <laughs> สงสัยเป็นบังขลามละหลาย <coughs> นอนอยู่ในดินเพิ่นบ่มีเด้พี่น้อง ได้ซ้ำได้ก็ โอ้ยหาขวดคนเอ้ยมาก็บ่ได้เนาะ อืม <laughs> กูละเงิดหลานหน่อย มาบ้านทำไมพะนาถาม อืม หาหน่อไม้แกงพี่น้องเอ้ยพอสิได้แกงได้เกิงวะ ไม่ได้กินดอก
เหนียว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 
ปี นี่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  เห็นบ่ หน่อไม้ยามนี้ไปไปหาในดินหาเทิงฟ้ายังวะ
เป็นว่าจะเสียดาย
เออโอ้ย
ตายไป
อ่านเรียบร้อยแล้วกู
นี่เด่นน้อยไงนะ
อุ้ย เออ ปาดฉันตัว ได้สัก
โอ้ย กินมาเลย
เลียดออกก็เห็นบ่
มันบ่เป็นฝากกันเนาะ
อืม
มันไม่เงียบไรกันเนาะ
หาหน่อไม้ค่ะหาหน่อไม้ เดี๋ยวหาหน่อไม้กันพอได้แกงบ่พี่น้อง
โอ้ยหาไหมหาไหมเนี่ย มันพูดจากของหาง
นี่เด้ นี่แต่ได้แกงบ่ หาซอยแน่นะ หาหน่อไม้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะฝากกด love กดไลค์กด subscribe แอดกาหลงพาเลาะได้เด้อค่ะเด้อ หาหน่อไม้ ก็สิได้แกงอยู่ตัวเนาะ หน่อยก็สิแกงตัวอยากกินเนาะ